ซื้อสูตรมาเลย ซื้อมาจากบางขุนศรีในกรุงเทพ
จ้า
ซื้อมา50,000นะ พูดได้ไม่ได้คุยนะบอกว่าสะกดคำว่าพิษไม่ได้
โอ้
ถ้าทั่วโลกเลย
ปาดสะกดคำว่าผิดไม่เป็นพี่น้องสุด
ไม่ได้
ดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะ เมื่อนี้มีปูทางโคราช เลขปูเขามาหลายงวดติดแล้วพี่น้อง เพิ่นได้ว่าอยากออกซ่องเบิกทรัพย์เด้เพิ่นว่าเพิ่นโทรมา อยากแบ่งปันให้ญาติโยม ค่ะไปฟังปูน้ำกันเนาะค่ะ ปู่โคราชนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกด subscribe นะคะ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะแล้วก็ ย้ำว่าเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขออนุญาตต่อสายฟังเสียงสดเนาะค่ะ ปูเพิ่นอยู่ไกลทางช่องก็สิได้โทรเอาเนาะจ้าเนาะ
ฮัลโหล
อ๋อรับแล้วกราบนมัสการค่ะปู
กราบนมัสการครับ
เจริญพรจ้ะ
จ้า <laughs> เห็นปูอัน อยากแบ่งปันนะคะปูเป็นจังไดเนาะ
คืออย่างนี้เขาต้องเข้าใจก่อนนะสมมติว่ามันออก336เนาะ
ครับ
จ้า
โอปอให้มา3เม็ดหนึ่งว่ามาแน่นอน 100% สมมติออกมา 100% เลยยังไง อันนี้รับประกันเลยว่าถูกบอกว่าก็สะกดไม่ได้ว่าผิด ไม่เกี่ยวว่าลักร้อยลักหน่วยลักสิบนะ
ครับ
จ้า
ขอให้มาอย่างเดียวในท้ายรางวัลที่หนึ่ง3ตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง อยู่หลังไหนก็ได้
อืม บ่ค่อยพลาดเนาะค่ะ
เข้าใจไหม
เข้าใจอยู่ครับปู่
เข้าใจค่ะ ปู่อยากได้จังซี่แล้วปู่ถือทุกงวดทุกงวดแนวว่าซั่น FC เพิ่นมัก
มันเยอะเยอะอยู่แต่มันตัดได้ตั้ง10 กว่าประตูอะเราตัดเบิ้ลตัดหาบตัดหาม เบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังเราตัดทิ้ง
อ๋อปู่จัดการตัดให้เรียบร้อย
ก็เป็น คือมันสูตรมันมาอย่างนั้นเลย
อืม
เราได้สูตรเต็มไปเนี่ย เราคิดว่ามันไม่น่าจะมาเลขเบิ้ลอย่างเงี้ยเลขหาบอย่างเงี้ย
อืม
เลขหามอย่างเงี้ย แล้วก็ตัดทิ้งไป16ประตูมันก็จะเหลืออีกไม่กี่ประตู
ค่ะ
ต้อง add ไลน์เข้ามาถึงจะส่งไปให้ดูได้
ไม่ อันที่ตัดมานั่นเป็นสามตัวหรือสองตัวปู่
เป็นโต๊ดอย่างเดียวคือ3ตัว
โอ้ยปู่เว้ามากก็ได้
ดีกว่าของพ่อ
ลูกที่อัดลูกที่จดดอก
ดีกว่าของพ่ออะไรพ่ออะไรที่ว่า45ประตูอะ
ค่ะ
พ่อนิคมเนี่ยนิคมคำสร้อยเนี่ย
จ้า
อันนั้นจะเข้าดีแต่ลักศูนย์อย่างเดียว
อืม
คำนวณดูทำตามดูแล้ว
ของเรามันสองตัวเนาะ
หน้า 2ตัว
สองตัว
เออของเรามันสามตัวปู่อ่านได้ไหม เดี๋ยวอันเบิกทรัพย์จะจดเอา
ไม่โยมต้องดูก่อนว่าโยมชอบลักไหนก่อนมันลักไหนก่อน
อ๋อต้องมีหลักเหรอครับปู่
ต้องมีหลัก
ชอบตัวไหนมากที่สุดก่อน แล้วเราโยมติ๋งตัวไหนว่าถึงวันนี้ติ๋งตัวไหนว่ามากที่สุดเลย
อ๋อ
ลักหนึ่งโยมจดเอาไว้เด้อ
เดี๋ยวเด้อปู่เตรียมปากกาก้อนบาทนี่
จดเลย
วิ่งหนึ่งเนาะจ้ามี
วิ่งหนึ่งเอาเขียนไว้ก่อนเลยตองหนึ่งก่อน
พร้อมจ้ะ จ้ะ
เขียนตองหนึ่งเลย
หนึ่งสามตัว
1 3ตัวไปก่อนเลย
จ้ะได้แล้วจ้ะ
แล้วก็100
100จ้ะ
110
110จ้ะ
112
112
113
113ค่ะ
114
114ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเราไปหาที่แจ้งก่อน
จ้ะ <laughs>
วันนี้มัน มืดตานี่ อายุเยอะแล้วไม่คาถา แป๊บนึง เดี๋ยวจะพลาดเดี๋ยวจะบอกพลาด
ครับ
จ้า คัน FC อยากได้รักใดก็จังคอยโทรถามปู่เอาเนาะไผมากรักใด
ก็คือว่า ถ้าเราเก่งรักไหนว่าคิดว่ามาน่ะ ก็ทำมาที่สุดเลย
โทรถามเอาส่วนตัวเลยเนาะปู่เนาะ จ้า
ถ้าเราเก่งรักหนึ่งทำหนึ่งมันมายังไงก็ถูกไม่มีพิษ
จ้า
รับประกันเลย
ฝนก็มาพอดีทางนี้ฝนเริ่มตกแม่ปู่
ไม่ตกเลยหลายเดือนแล้ว
<laughs>
ไม่มีฝนเลย
มาอยู่อุดรเด้อปู่ฝนตกดีหลาย
ทำท่าจะตกเลยก็ไม่ตก
จ้า
ไม่กี้ถึงตัวไหน
ตอนนี้ได้หกหลักถึง114ค่ะ
114เนาะ
แม่นจ้ะ
แป๊บนึงเนาะ
จ้า
ผ่านแล้วเอาใหม่จะยดใหม่เด้อ
จ้า
ยดใหม่
จ้า
ลักหนึ่งลักหนึ่งเดี๋ยว เมื่อกี้ไปบอกลักพิษหรือเปล่า ถึง114เนาะ
จ้า111 100 110 112 113 114จ้ะปู่
ตัว115
115
116
116
117
117
118
118
119
119
122
122
133
133
144
144
155
155
166
เดี๋ยวได้ปู166จ้ะ
177
177
188
188
199
199
เนี่ยสมมุติว่าตรงนี้มันเป็นเลขเบิ้ลเลขหน้าเลขหามเราตัดทิ้งเราไม่เล่น
จ้ะแล้วถ้าปู่คัดออกมายังครับปู่
แต่ว่าปีนี้ ไม่อันนี้บอกไว้กันนี่เลย
อันนี้สูตรเต็ม
มันเป็นสูตรเต็มอยู่
จ้ะปู่ตัดออกมาได้ตัวใดบัดนี้ปู่มีตัดบ่
11 ยัง นี่ยังไม่หมดยังไม่หมดยังหมด
บ่
119 199แล้วเนาะ
จ้ะ
102
102
103
103
104
104
105
105
106
106
107
107
108
108
109
109
128
128
จะเล่นไหวไหมนะโยมเดี๋ยวถามก่อน
มันหลายไหมปูเอาหน่อยก็นี่ว่าได้บ่มันซื้อว่าไหวแล้ว
มันยังไงนะอันนี้คือสูตรที่ถึงกับการรับประกันไง
อืม
เดี๋ยวไปดูกันเอาไปดูเฉย
มันมีกี่ตัว
จ้า
1 2 3
เอาจดไว้ก่อนก็ได้
โอ้ยังไม่หมดเด้อปู1 2 3จ้า
ยัง 1 2 4
1 2 4
1 2 5
1 2 5
1 2 6
1 2 6
1 2 7
1 2 7
1 2 8
1 2 8
1 3 4
1 3 4
1 3 5
1 3 5
1 3 6
1 3 6
1 3 7
1 3 7
1 3 8
1 3 8
1 3 9
1 3 9
1 4 5
1 4 5
1 4 6
1 4 6
1 4 7
มันมีจักหางปู
55 หาง
ปาด ได้จักหางเลย
1 4 7และ 1 เอาต่อไปก่อน
เอา 147 จดไป
จ้ะ
1 4 8
1 4 8
1 4 8 1 4 9
1 4 9
1 5 6
1 5 6
1 5 7
1 5 7
1 5 8
1 5 8
1 5 9
เดี๋ยวหน้าปูเปลี่ยนหน้าใหม่กัน 159จ้า
ใช่ไหม
จ้า แล้ว
158แล้วเนาะ
จ้า159แล้วแม่ปู่
178
178
1879 179
179
189
189
จบ
โอ้มาหลายแถวบ้านเฮาสิตัดจังไดปู่
คือตัดเฉพาะเลขที่มันเป็นเลขเบิ้ล
อืม
11นี่เราไม่เล่น10เราไม่เล่น 100เราไม่เล่น1110นี่เราไม่เล่น
จ้า อืม
มันก็จะเหลืออยู่36ชุด
ค่ะ
มันจะดีกว่าเลขของไอ้
มันจะเข้าสามตัว
ไม่เลขโยมชอบลักหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าลักหนึ่งมารับประกันไม่มีพลาด
บ่มีผาดเนาะปู
ไม่มีพลาดเลยจ้ะ
คันผู้ใดมักหลักอื่นก็โทรไปเอาน้ำปูเอาเนาะปูเนาะลูกสิให้เบอร์โทรไป
ได้ โยมซื้อสมมติว่าโยมซื้อตัวละ100ถ้าเลขโยมวิ่ง
ครับอันนี้ เป็นปู่โคราช50,000นะครับ FC ครับผมเป็นเลขโต๊ดนะครับผมเป็นเลขโต๊ดเนาะมันจะมีทั้งหมดอ่ะ55หางนะครับถ้าตัด ชุดเบิ้ลออกมันก็จะเหลืออยู่36หาง คล้ายๆสูตรเดียวกับของโอปอเลยนะครับแต่ว่ามันคนละตัวกันเนาะ ครับคล้ายๆกันนะ นี่นะครับอันนี้ของปู่โคราช50,000นะครับ คือปู่ไปซื้อสูตรมา50,000นะครับ FC ครับ มีทั้งหมด55นะฮะ55หางนะครับผม อันนี้ให้พ่อแม่พี่น้องดูก่อนเนาะบางท่านบอกว่าอู้เยอะจังเลยจะไปซื้อยังไงไหวก็ให้ดูก่อนนะครับ FC อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ทางช่องได้มีโอกาสได้ถ่ายทำเนาะอันนี้คือหน้าแรกนะครับผมหน้าแรกเนาะ นี่นะครับอันนี้คือหน้าที่2นะครับผมเอาดูก่อนนะครับ FC ดูก่อนเนาะดูก่อนนะฮะอย่าเพิ่ง <laughs> ไอ้นี่นะครับผมอย่าเพิ่งเลื่อนไปไหนนะครับดูก่อนเนาะ ครับนี่นะฮะ อันนี้สำหรับหลักหนึ่งนะครับผมสำหรับคนที่ชอบหลักหนึ่ง หลักร้อยเหมือนกัน อันนี้หน้าที่3นะครับ นี่นะครับ เอาที่ชอบนะครับ FC ครับถ้าเกิดไม่ชอบก็ดูเพื่อความบันเทิงเนาะ ปู่โคราชนะครับ ครับอันนี้หน้าที่4นะครับผม นี่นะ จะมีทั้งหมด55หางนะครับผม ครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ปู่ก็ โทรมาแบ่งปันนะครับมาจากโคราชนู่นนะครับผม ครับยังไงก็ให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ